สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับช่องของวันนิวตัน
วันนี้เรามาทำอะไรกันครับ
ตอนนี้กี่ทุ่มแล้วอะ
ไม่รู้
เอาไม่รู้เองก็ดูสิ
เรามาทำอะไรบอกคุณแม่สิ สองทุ่มครึ่ง
เรามาเติม Roblox
นี่
เติมอีกแล้วนะเติมทุกวันเลยนะเองเนี่ย
เราซื้อบัตร Roblox มา ใช่ไหม
ทุกคนระวังนะน้องหลับอยู่
เราซื้อบัตร Roblox มาจากเซเว่น
หลับไป
เดี๋ยวเราจะเติมบัตร Roblox กันวันนี้ ใช่ไหมครับ
แต่ว่า
ใช่ไหมใช่ไหม
เจ๊ น้องไทเกอร์มาปลุกด้วย
เลี้ยงน้องเหรอ
สวัสดีครับ
เฮ้ย
สวัสดีสวัสดีครับ
ตอนนี้กำลังรอป๊าป๊า
สวัสดีครับสวัสดีครับตบมือตบมือสวัสดีครับตบมือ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 อ้าว
หาข้อมูลอยู่ อันนี้จะเป็นบัตรนะที่เราซื้อมาจากเซเว่นทุกคน ข้างหลังมันก็จะมีรหัสแบบนี้นะ จริงๆแล้วอ่ะ มันจะเป็นตัวทึบใช่ไหม เราต้องขูดเอานี่ มันก็จะได้รหัสมาแบบนี้ แล้วเราก็
น้องคุยอะไรนะ
เข้าเว็บตามนี้เลยเนี่ย นี่มันจะมีเขียนให้นะ นี่
มึงเป็นที่รัก
พอเข้าเว็บปุ๊บใช่ไหม หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้ นี่หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้นะ เสร็จแล้วทีนี้เราก็จะใส่รหัสที่เราขูดได้ตรงเนี้ย คือเราจะใส่ตรงนี้อ่ะ ทำไงต่อป๊าป๊า
กดแลกใช้เลยอันแอตตันมากดแลกเลยลูก
อ่ะน้องตั้น น้องตั้นต้องกดไหม
ไหน
นี่
ไม่ใช่เนี่ย
กดเลย ดูสิ เดี๋ยวดูนะว่ามันจะขึ้นยังไง อ้าว รหัสไม่ถูกต้องป๊า ไอ้ป๊าใส่รหัสผิดแน่ๆเลย ไอ้ป๊ามันมั่ว เดี๋ยวเกิดข้อผิดพลาดนิดหน่อยนะคะทุกคน
ใช้ไปเดียว
<laughs> เดี๋ยวรอป๊ากัน
ใช้ไปเดียว
ปลาเจอแล้ว
ป๊าใส่ ป๊าใส่อะไรผิดครับ
ปลาใส่สลับไป
เราต้องเอานี้เรียงกัน
เด็กๆต้องดูดีๆนะ ตามันจะลายได้
แล้วจะลายได้เดี๋ยวพวกนี้มาอ่านเองอ่ะเอาเดี๋ยวอ่านที
ให้ ให้ป๊าทวนก่อนนะ ให้ป๊าทวนอีกที แล้วให้
ไปกดแล้วนะ
นิวตันกดเลย
กด
เดี๋ยวดูนะทุกคน
พิมพ์ไหม
นี
นี่
เฮ้ยได้อะไรอ่ะ
่ เดี๋ยวกันนุก
กดรับไหม
โอเค ป๊ากดต่อเลย ป๊าอ่านก่อน
อะไร
ทุกคนดูป๊าสิ ป๊า
สวมเป็นอวตารของฉันไหม
ครับ
ได้ของแถมมา
เอา
อ๋อ มันเป็นของแร นี่มันขึ้นแล้วป๊านี่ยอดอยู่นี่กระเป๋าตังค์ของเรา
โอเค
เราต้องกดแลก
เอาเราไปแลก
ซื้อเลย ซื้อ Robux
ซื้อ
เอาแบบไหนอ่ะอันนี้1,100เหรอ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวก่อนลูกอย่าเพิ่งกด
อันนี้ได้ 1,100
อย่าเพิ่งกดเดี๋ยวก่อนนะ
อ๋ออันนี้คือ Robux ใช่ไหม
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
แต่ละ Robux เอาเป็น4,000ได้ไหม
เอาเท่าไหร่มามา
เดี๋ยวให้มาดูก่อนนะแป๊บหนึ่ง
เอาถ้าเกิดหนูกดอันไหนมันก็จะเป็นอันนั้นใช่ไหม
อย่าเพิ่ง นี่นะทุกคนเติมมาแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ อันนี้อะไรอ่ะ
นี่อันนี้
เอานี้อ่ะ
จะเพิ่งก่อน
ค่านิยมเอาอันไหนอ่ะเอานี้เอาข้างบนก็ได้นะ
เออเพิ่งก่อน
แล้วเดี๋ยวเดือนหน้าเราค่อยมากดซื้อใหม่
เอาอันนี้ได้ไหม เอาอันนี้ไหม
เดี๋ยวจะเอานี้เลยก็ได้
ไหน
ตอนนี้เราทำการตกลงครับ
เอาอันนี้อ่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวหนูต้องใช้ประหยัดนะกด
เอานี้อันนี้นะ
กดเลย 1,700ไม่ได้1,700
7 กด
เอ้ย
อืม
ป๊าป๊าทำไงอ่ะ
กดนี่ป่ะ
อืม อืมเครดิต Roblox ไป
ไม่รู้สักด้วยเหรออันไหนเนี่ย
ไปกดสั่งซื้อเลยนี่
ของซื้อ
ไปขอบคุณครับ
โอ้เรียบร้อย
โปรดรอประมาณ5 นาทีเพื่ออัปเดตความเปลี่ยนแปลงของคุณ
โอเค เดี๋ยวรอ5 นาทีนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูหน้า Roblox ก่อนว่า Robux เข้าไหม
อะไร 5 นาทีเหรอ
เออขอบคุณไว้แคปหน้าจอไว้ก่อน อะไรอ่ะ
มั่วแล้วป๊า แคปหน้าจอ
หนูขับได้
เออน้องรู้ นี่
เก็บไว้
โอเค อ่ะเดี๋ยวหนูลองออกไปดูสิ เข้า Roblox หน่อยครับ
เอาไป เราบอกลบเคไปหมดเลย
เอาออกก่อน
ปัดทิ้งกันเดี๋ยวปัดทิ้งรอบนึงแล้ว
ปัดทิ้งรอบนึงก่อน
ปัดทิ้งรอบนึง
แล้วเข้ามา
ไปไหน
แป๊บนึงนะทุกคนอ่ะกดเข้ามา
ตอนนี้เราก็
ไหนดูดิกดดู Robux หน่อยลูกขวามือขวามือขวานี่ Robux นี่ไง1,700หนูจะเอาไปทำอะไร
ได้แล้วไปแต่งตัว
เราจะได้ไปทำติ๊กเตือ
ใช่เดี๋ยวเราเข้าไปติดบ๊ายบายเพื่อนๆก่อน
เดี๋ยว Robux เดี๋ยวเราจะไป
บ๊ายบายเพื่อนๆก่อน
บ๊ายบาย
แต่งตัวนะ